ไปป้าได้นี่ อ่าไปไปไป
ไป สบายดีป่าดู
เอาเข้าไปในพุ่นนัง
ให้บัตรเอาได้ พี่ บัตร
ยัง
บัตรยุ่งพ่อรถแท็กแด้
โอ้ยเนาะ
หาบัตรแต่เงิน
เงินเรือชายนี่
โอ้เงินจะใช้คือใบสีขาวนะ
เดี๋ยวนะ เงินนี่หัน ไอ
ตาไปกันได้ใช้เลย
หนึ่ง หนึ่งล้านหาแสนเนาะหนึ่งล้านหาแสนนั่นแต่ว่า
เอาไปกันได้
ทั้งลุง ฝากมาให้น้ำชาย ฝากมาให้ว่าชีให้ซื้อรถทีบชีวิตหันวันนี้ลุงว่าเห็นเจ้าได้รถถีบไฟฟ้าแล้ว ลุงนิชเตอร์ว่าให้ทั้งแม่นี่เก็บไว้ป่ะนี่
ก้มก้มมาหากล่อง
เนาะ ลุงดิจิเตอร์ว่าไว้ใจค่าเทอมให้เจ้าไว้ใจค่าเรียนมีแต่ให้เจ้าฝากขอบคุณขอบคุณทั้งลูกลุงดิจิเตอร์อยู่ต่างประเทศ
ขอบใจกันเนาะ
โดยขอบคุญขอบคุณนำที่สเตอร์หลายๆเด้อที่ฝากเงินมา
เอาไปใส่
ให้หลาน โดยก็ขอขอบคุณขอบคุณนำที่สเตอร์อยู่ดีมีแรงเด้อ
จบ
เฮ้ย
ไปลูกไปขึ้น
เอาแพงของหน่อย
เออกระเป๋าดู
เออเอาเลยเออไปไปเอาขึ้นพูดกันด้วย
ให้กระเป๋ากระเป๋ากันนะ
ฮะ เอาปลดปลดเป่าให้น้องเลยนะครับ
ต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวลูก
เดี๋ยวได้แข่งเด้อแข่งเด้อซ้ายแข่งข้างนอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเป่าเป่าอันนั้นเนอะ
ดีใจวะลูกสบายดีป่ะลูกนะลูกหลานแม่
สวีไปเรื่อง
เอ้
แม่
ยโดย
ไปเลยก็ช่องอยู่
เออ
ในของ
โดยโดยโดย
เลย
ดีใจป่ะลูก
น้องเยื่อนหนาวใช่ใช่
ต้องให้อ้ายลูกเงินอ้าย
เอาเงินอ้ายลูก
อ้ายไปซื้อขนมลูก
ให้ให้เงินลูกกินนะ
เก็บไว้ด้วยไอ้แพ้
ให้เงินลูกกินนะเก็บแพ้เอาไว้เงินเอา
เอาสบายดีงามๆลูกล่ะ
สวัสดีปะลุง
โดย
ใหญ่ครับ
ฝนตกน่ะฝนลงมิดแล้ว
มันจึงเย็น
กราบทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าลุง เอฟ ซี ที่หักแพงทั้งซ่องแม่น้องน้ำผิงตาตีบเนาะโดย กะมื้อนี้ทั้งแม่น้องน้ำผิงรอถ่าทั้ง น้องๆเนาะถ่าลูกถ่าหลานพ่อพี่น้องเอ้ยว่าสิ พาเพิ่นไปเลาะงาน ในงานบุญประจำปีออกพรรษาเนาะโดย ครบรอบไทย ออกพรรษาแล้วก็มื้อนี้มื้อสุดท้าย ว่าสิพาทั้งซอยเย็นแล้วก็น้ำทราย ชวนลูกชวนหลานแต่บ่ฮู้ว่าแม่นไผสิได้ไปน้ำแน่มื้อนี้ก็ทั้งพี่น้องทั้งป้าแน่แต่ว่าทางป้านี่ปฏิเสธแล้วคือสิบ่ได้ไปเพิ่นนะ ได้ถามลูกถามหลานแต่ว่ามีไผสิไปนำถ้าไปช่วงเช้าๆอาจสิมีพี่น้องไปนำอยู่แต่ว่าทางเฮามันบ่ไหวมันแดดร้อนได้ว่าไปช่วงแลง เนาะโอ้ยไปช่วงแลงช่วงประมาณ สามสี่โมงไปฮอดพุ่นกะห้าโมง เฮาย่างกะแดดกะบดแน่ปะดงเลย พวงคนน่ะว่าย่านไปบ่เห็นเขาเจ้าแข่งเรือว่ะปัดไปแล้วก็บ่ได้เบิ่งดอกแข่งเรือนะมันฮ้อนเนาะมันกลัวขนาดสะบุนอยู่เฮือนได้นี่หน้าพ่อพี่น้องเอ้ยเฮือ วันนี้คือฝนสิลงมาเมื่อกี้นี่ตกปับปุ๊บปับปุ๊บปับอยู่แต่ว่าหยุดไปแล้ว โดยรอถ่าทาง ญาติมาบ่ฮู้ว่าภายในสิไปนำมานี่ ชวนเพิ่นแล้วเนาะชวนใบได้ทางพี่น้อง ภาษีไป ครบรอบ งานประจำปีในแคมป์ของพ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> ฮ้อนนี่ เอาผมขึ้นคือผู้เฒ่าเลยเนาะฮ้อน โอ้ ยายเนาะแล้วก็ย่างให้พี่น้องเอ้ยฮ้อน หรือว่าบ่ฮ้อนเนาะย่างแบบลูกหลานเรากะเมื่อยแบบคนเนี่ยไม่เฒ่าคนในบ้านนี่แหละเนาะ แต่ละมื้อเราย่างฮอดกลางบ้านแล้วก็กลับมาแล้วก็ไปมื้อหน้าเนาะ ลูกแล้วก็ ถ้าไว้แล้วก็โหลดเทียงอะนะ ลูกเต้าก็ได้บ่ได้ ไว้ไว้พี่น้องเอ้ย โดย อ่ามานี่พี่น้องเอ้ยทั้งลูกสาวกกเนาะหรือว่าทั้งน้องน้ำทรายเพิ่นซี ได้รับข่าวดีอีกได้มานี่เนาะ มีทางลุงใจดีเพิ่นอยู่ทางต่างประเทศเนาะ โดยเพิ่นได้ฝากเงินมาให้ทางน้องน้ำทราย ครั้งแรกหันทางอ้าย เพิ่นว่า สิซื้อรถถีบให้น้องน้ำทรายเนาะพอดีทางแม่ตู้เปลี่ยนกับพ่อตู้แซนดี้เพิ่นฝากมาพร้อมกันว่าให้ซื้อรถอันนาถีบไฟฟ้าให้เพิ่น ได้ว่าเงินส่วนตัวที่ของอ้ายเพิ่นนี่ทางเฮาก็สิได้ไว้ใจ ค่าเรียนค่าเทอมให้เพิ่นแล้วก็สิเอาให้เพิ่นแหน่จักแสนมื้อนี้พอไปเลาะงาน ย่านว่าไปเตะบังขลามหรือว่าไปเตะอันตะ กระตาอันเขาเจ้าขายกระปุ่นอยู่แคมป์ของให้พี่น้องเอ้ย สิให้เพิ่นไว้ซื้ออยู่ซื้อกินแหน่จัก จักแสนเนาะ โอ้ย โอ้ตอน แนมตอนนี้ก็ยังบ่มีไผวีเวียวว่าเฮ้ยสิมีไผมาตอนนี้ มีแต่ทางสบุนสิเปิดประตูไว้ก่อนเนาะ เปิดประตูไว้ วันนี้ตาตีไปโรงเรียนปาลุงเลยสิไปฮับเอาเพิ่นแล้วก็ไปเลย ผู้ว่าเฮาสิไปฮับนี่ก็โอ้ยคึกคืนดีใจแล้วนี่เนาะ แม่นบ่นี่ก็บ่ เฮ้ยไปใช่ โอ้ อาทิตย์แต่งตัวหล่อแต่ว่า สาธิตท่องจันทร์ ไปเที่ยวบ่แม่อุ อาทิตย์นี่ อืมจำบ่ได้ว่าเป็นอาทิตย์ได้กินนี่ เกี่ยวเข่าวกับคักเยอะแดดแบบนี้เนาะ แดดคักดี โอ้ ถ้าไผมีลูกน้อยลูกยางก็โอ้ยยางตามงานยางเลาะงานแบบนี้ ฮ้อนๆแบบนี้ บ่ไหวหรอกปลาลุงเลยเนาะ อื แต่ละคนขี่รถผ่านหน้าเหี่ยวอยู่ อืม ป่ะป่ะบ้านนี้เนาะทางเขา ไปก่อนให้พี่น้องไปรอถ่าทาง พี่น้องมาแล้วก็สิได้ไปเลยเวลาก็ใกล้ได้นี่ เห็นบ่ <laughs> ทองลำไส้ก็ใครแน่แล้วตอนนี้เนาะทางแม่เพิ่นใน บ่ได้ไปรับมาส่งได้ ตั้งแต่ได้รถถีบไฟฟ้ามา ก็สะดวกสบาย หลาย กว่าเก่า อ่าตั้งพอน้องพิงก็จักเฮ็ดหยังปุ้งปุ้งปุ้งอยู่ ระวังรอไปพี่น้องเอ้ย เนาะวันนี้ตอนนี้ก็ทั้ง บ้านเมืองเฮาก็เริ่มเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำได้ช่วงนี้ หลังจากออกพรรษาพรรษา แล้วจบนี่ก็คือชีวิตหนาฝนแหละบัดนี้ มีแต่สิ เบิดเดือนนี้ก็มีแต่หัวลมหนาวมาได้บัดนี้ อ่ะรอถ่าน้ำทรายกับแม่เพิ่นมาก่อน รอถ่าป่านนี้ยังมาสิไปปะบ่เนาะ อ่า อากาศแห้ง ทำยามหนาวนี่เบิดเลย รอส่ง คนดูว่าสามหรือสี่ยังบ่มาอยู่ สิได้ไปปะชุมเพิ่นแล้วบัดนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นั่งอยู่เหือย่อยฮ้อนแห้งลาย สบุนทาวันอากาศร้อนๆเนาะอากาศร้อนๆบ่ต้องแต่งหน้าไว้พี่น้องเอ้ย บ่ต้องแต่งหน้าบ่ต้องแต่งตาทาดิบปากแล้วก็ทาแป้งหน่อยนึง หน้าสีแดง หน้าแรงฮ้อนเป่งๆวันนั้นน้องบิวต้องถามป้าหน้าจะคือแรงแท้เพิ่นว่า <laughs> อากาศร้อนๆอากาศร้อนๆหน้าแรงเป่งๆบ่ต้องเปลืองอย่างเลยแล้วเจ้า ป้าไม่แต่เอารถออกก่อนนะได้พ่อเอ้ย มาประมาณถึงเวลากับไปป้าแล้วบัดนี้ลูกสาวข่อยถ่ายอยู่โรงเรียนอยู่ อืม กลายเวลาฮับเพิ่นนี่ห่วยเนาะลืมหยังลืมได้จะไปลืมน้ำผิงตะติปลาดุงเลย เบิ่งก่อนบ่พาลอกจะนะเพิ่นมีแนวเอาไว้ เวลา รอถ่าทางไอ้เพ ไอ้เพมาแต่หน้าว่าสิบ่ไปน้ำบัดเอ็มน้องเอ็มมันให้ โทรมาบอกกินนี่ แนมทางน้องมีไผมาจะคนอยู่ โอ้บัดแดดกับขี้พุ่นปลาลงเลย ควันทางมันแห้งเนาะ มันยามฝนตกบัดขี้ต้มผู้เต้นเขาหัวกำแพงผู้ อืม เพราะว่าเฮือนเฮาใกล้ทางมันก็ดิกเดี้ยงบ่ได้เนาะเพราะว่าถ้ารถแล่นรถผ่านหยังก็เหยียบ ใช่ ก่อนเดี๋ยวนะมียังอยู่หลังรถ อืม มันน้ำม่วนสาดไว้เนาะพ่อเย็นวักมาฮอดแล้วก็นางดินนะ เอาก็ก็สาดมัดไว้ยันเขามาไผมาก่อนมาหลังก็นางดินอยู่ก้นถะ ก็ได้พระลูกพระเต้าและนางดิน เอาม้วนก้อเขาใช้ก้นรถ น้ำก็เอาไปตุกใหญ่ก็ได้ <laughs> อยู่ในงานแพงได้น้ำนะ เออนั่นแหละเอาพื้นนั่นแหละไป เอาเชือกมัดไว้ เอ้า มาแต่ใช่นี่หอบหอบผ้าหอบพอด มาแต่บ้าน เคยล่ะคอยบู๊ว่าเพื่อนๆ คิดว่าเด็กแบ้นมาแต่ใช่ <laughs> เสียงรถ
โอ้ดังฟันมาเจ๊
เออบัดเบิ่งก็แล้วว่าเป็นลูกเคยล่ะมาเพิ่งโอ้ยเนาะ มาแต่บ้านเพิ่นน่ะมาแต่บ้านแม่เพิ่นบอกคือว่ามี ก็มีกระเป๋ากระเป๋าอะนะ กระเป๋าเป็นไง คิดว่าลงมาแต่เหนือแต่อันเซโปนคือว่าคือมีกระตกกิตมเพิ่นส่งเพิ่น
อ๋อมาแต่บ้านเพราะว่าสวนเขาตอนเขามานี่
แม่นบ่
เออตอนเขามาเขากลับมาเนี่ยแล้วสวนเขาอยู่เดินแปลงน่ะ
โอ้แสดง
ที่ข่อยเว้าในเด็กแว่นบ่นี่
เจ้าก็คิดว่าเด็กแม่นบ่
อ๋อเสียงรถว่า
ก็คอย คอยเดียวเมื่อกี้นี่คอยก็ยังว่าบ่แม่นเราถ้าเรานางคือขัวใส่ ฮ่าโธ่ ป่ะเนาะจังไดกะ
เพิ่นน่ะสิแห้ง
หืม
เสียงรถเพิ่นน่ะสิแห้งว่ะ
เสียงรถวัยรุ่นละ ป่ะบัดนี้หาปิดประตูประตังก่อนเด้อป้าลุงเด้อเนาะ โถ พลังเพิ่นนาย เอ
อ่าน้เลย
ย เข้าไป ดิเออไว้นี่บ่
มาคอย
ป้ากำลังสิไปป้าได้นี่ยันไปหับเอื้อยบ่ทัน
ปีเต็มที่ โดยสบายดี
ไปไปขึ้นรถไปเฮ้ยซ้ายเลยค่ะ
เด้
ไปเอ็ม
แต่แบบเราเนี่ย
สบายดีปะลุงลูก
สบายดีลูก
สบายดีปะลุงก่อนไหม
สบายดีกันสบายดีจ้ะ
ไปยังคืนหอยไปน้ำได้นี่ คืนดิ ไอ้ซ้ายได้ถ่ายไอ้ซ้ายไว้ก็ได้โอ้โห โอ้คือไปไอ้ครับบ่ล่ะ
ไอ้สิวัดบงน้องกันห้าเบียดนี่
โห
มันไหนเอ่ยครับก็
กำลังสิไปป้าได้นี่ อ่าไปไปไป
ไป
สบายดีป่ะลูก
เอาเข้าไปในพุ่นนะ
ให้บัตรเอาได้ พี่ บัตร
ยัง
บัตรยุ่มบ่รถแหกแด้
โอ้ยเนาะ
แย่ไปหาบัตรแต่เงิน
<laughs> เขียวไว้นั่งเขียวไว้แล้วเราเพื่อนนั่น
เอาไว้ไว้นี่
ไปไปไปบ่ทันหับน้องนะบ่แม่นอย่างได้ อีหยังเนาะไล่แต่เรา ไปขึ้นนกขึ้นขึ้นขึ้น กุญแจผู้ อืมอ่ะ หนังบิ๊กกันนี่ดอกทำนี่
ให้ค่ะนะ
ล็อกเครื่องนะกุญแจไว้ กุญแจไว้เดี๋ยวล็อก ไปหลังตู้นะ เอาคูณบ่เกิบนั่น โอ้ ถ่าเพิ่นเนาะ เพราะว่าแม่นยางป่าดงเลย เวลาจำกัดไปล็อกประตูนะล็อกประตูเลยหัวหน่วยมันอยู่พุ่น อืม เลยเกาะเลย ไปมานี่ กลับแม่กลับไปปะ ป้าป้าว่าไปป้ารถว่ะ กลับเป็นชนป้าป้าไปป้าเนาะ อ่ะไปไปเพื่อนหน่อยข่อยนะ อ่ะหลันเบาะไม้นะนังหลันเบาะไม้เด้อ
เอาเกลือ
โอเค
เกลือแค่สาวน้องถ่ายอยู่เพื่อน เพื่อ
ปอเอ็มเปลี่ยนใจท่านหารโมเอ็มตัวนะ
เขาก็อยากไปขนาดที่ว่าสาวเงินน่ะซื้อรถอยู่หันนี้
ซื้อรถยัง
เพิ่นอยู่หันจีนนี่นะจ้างเพิ่นอยู่นี่
เอ็ม ตัวก็อยากไปบ่เอ็ม
เออเขาอยากไปนำ น้อยเนาะ
เอ้ย ยังยางมามันหลังบ่
ย่างมากเลย
เอ้ย
อืมโทรไปให้กับมือกูบิ อยู่อะไรกับบ่เศร้า อ้ายกับพาย่างมาได้บ่
เอ้ย ตัวคือหู้เท่เอ็ม ไปยางแล้วป้าว่าสิไปป้าแล้วว่ะให้หาทางไปน้ำดังแล้วไปหาเพื่อนก่อนนะ อย่าเลื่อยให้ ไปหับซ่าก็ให้ไปหับไว้ก็ให้ได้เอื่อยนะ ไปผิงนะ ไปว่าไปโรงเรียนนะไปผิงไปบ่ ฮะ เลย โอ้คนสวย เออมาเด้อมาเด้อ ไปไปบ่ อย่าคือคือว่าจิตฐานแน่นะมือมันนะ
บ่มือได้เราถ่าแน่ที่
โอ้ยเนาะ เพื่อนอาเอาในนามมันเป็นอาไปพี่น้องเพิ่นเอิ้นสบุญป้า
เอาบัญญามันบอก
เอิ้นไผ
เอาเพิ่นเรา
ยังกับเอิ้นพญานะ
เพิ่นแม่ไปโต
โอ้ยอย่าไปว่าเรายินเด้
หายบ่
รับเป็นรับเป็นนอกค่อยเป็นสิเป็น
แม่นบ่
พอในนามพ่อน้องโตเป็นน้องพ่อน้องฟงผิงนี่
อืม
ก็เราต้องอา เอิ้นพ่อไอโอมยัง
ชนะคือสิเป็นหญ้าเป็นแย่ได้เนาะ
อย่าว่าเราได้ว่าเรา
อ้ายกับน้อง
อย่าว่าเราว่าเราเป็นอันน่ะ อ่าอันยาเราเครียด เธอน่าจะกินน้ำเย็นน้ำเรา
บ่กินไว้ชี้ติบ่ ไม่
เอ็มจะไปใช้นี่
ไปใส่ดอก
ฮะ
ทางนี้เองนี่บ่
ฮะ
ไปยังอยู่บ่ไปชิโน่
ไป
อืม
เห็นเนาะใช้เงินนะมีว่าเงินนะ
จกหา หาธง ธงมีหาจกธงนะไอ้
เออมีเจ้าขาถุงอยู่
ดูสินะ
ไปป่านนี้เนาะไปพ่อกันอยู่พุ่นเด้อทางยกเยกยกเยกปลาลุงเลยโอ้ย ใช่ <laughs> ขนาดใหญ่จังเลย อ่ะ ใส่ชุดนี้เลิกก็ใส่ว่าไรแล้วแน่เมื่อท้องนะ
อ๋อ แต่ตีแม่แม่เบิ่งนี่ได้น้ำแตกนี่เนี่ย
เฮ้ย
แต่ซื้อยาไปให้ในรถหุ่น
ปัดว่านายกินข้าวไปจักยา เฮ้ ไม่เอาเงินให้เท่าไรปะนี่ ฮะ โอ้ สองแสนทำทรายดิมีเงินเท่าไรตัวนะ
บ่มี
ผมมี เรียบร้อยผมมีเงิน
เอ็มได้ถามเอ็มนะ
เอ็มมีเงินเท่าไรเอ็ม ตัวมีเงินเท่าไร
ใช้กันตัวดิ ใช้กันตัวดิโอ้ย
เฮ้ยจกตะก้นให้เบิ้งเงินน่ะตัวนะ
บ่มี บ่มีบอก
ว้า
ขอน้ำป้าไป ขอน้ำป้ากะบอกขอในป้าเหรอขอรถแข่งกะว่าน่ะ
บ่
มีบ่มีแต่ป้า
บ่มีนะป้า
ตัวตัวข้างใน บ่มีแล้วบ้ากะ
ขอน้ำป้าเด้อ
เดี๋ยวป้าจะใช้เอ้ยชายในการนี่น่ะ
กะบอก
เงินเอ้ยชายนี่
โอ้เงินจะใช้คือใบสีขาวนะ
นี่นะ เงินนี่หัน ไอ้หนึ่ง
ซ้ายเอาไปมันกันได้ซ้ายเลย
หนึ่งล้านห้าแสนเนาะหนึ่งล้านห้าแสนนั่นแต่ว่า
เอาไปมันกันเลย
ทั้งลุง ฝากมาให้น้ำชาย ฝากมาให้ว่าชีให้ซื้อรถทีบชีวิตหันวันนี้ลุงว่าเห็นเจ้าได้รถถีบไฟฟ้าแล้ว ลุงดิจิเตอร์ว่าให้ทั้งแม่นี่เก็บไว้ป่ะนี้
ก้มก้มมาหากล่อง
เนาะ ให้ทั้งแม่บุญพี่ได้เก็บไว้ให้เพนน่ะแต่ว่าสิให้เจ้าหันใบใส่
แค่นี้เนาะแค่นี้ซ้าย
จะหาแสนแล้วก็สิไว้จ่ายค่าเรียนเจ้าล้านหนึง
ค่ะ
เนาะ
หืม
เบิ่งก่อนบาทนี้
หืม
เพราะว่าได้หัดไว้เป็นเงินของเพิ่นต่างหากเลย
ยังก็
เรียนเอาไปแล้วเรียนบ่มีเวลาเอาให้เพิ่นไว้พี่น้องเอ้ยลงไผตัวไผตัวมันบ่จักเนาะ
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง เดี๋ยวป้ามาเลย เอาย่างเข้าหากันดิ
อาจับมึงดูนะแม่นบ่ฮอดบ่ฮอดล้านหามึงดูหา
ฟังเนาะ ยังมาอีก เบิ้งเบิ้งไอ้ซ่านละมึง
แล้วก็มาให้อันน่ะแม่เก็บไว้ล้านหนึงไว้จ่ายค่าเรียน นางลงลูกนางลง
หนังเนาะ
นางลง เวซ่าน่ะมึงเงิน อ๋อ นางแม่มัดไว้นี่
ฮอดอยู่
ฮะให้บังดูฮะ อ่าเงินจำนวนล้านหานี่เป็นเงินของลุงดิจิเตอร์เด้อ
โดย
ลุงดิจิเตอร์ว่าไว้จ่ายค่าเทอมให้เจ้าไว้จ่ายค่าเรียนมีแต่ให้เจ้าฝากขอบคุณขอบคุณทางลุงลุงดิจิเตอร์อยู่ต่างประเทศ
ขอบใจกันเนาะ
โดยขอบคุญขอบคุณนำที่สเตอร์หลายๆเด้อที่ฝากเงินมา
ไอ้ซ่า
ให้หลาน โดยก็ขอขอบคุณขอบคุณนำที่สเตอร์อยู่ดีมีแรงเด้ออย่าสุขภาพแข็งแรงร่ำร วยร่ำรวยปรารถนาสิ่งใดก็สมปรารถนาเด้อสาธุ
โอ้ย อ่าวันนี้ แม่ได้มีเงินเท่าไรแม่นะ
มีลำเล็กหน่อยนะ
ฮะ บอกหามีแล้วก็สิได้เก็บใบจ่ายค่าเรียนให้ลูกเจ้าได้นะ
บอ ตามหลังลูกสาวได้นี่เราตายเนาะ
อามานะให้แม่ถือไว้ล้านหนึ่งอ่ะ
เป็น นั่นนั่น
มัดใส่ถุงนี้แล้วก็เจ้าถือเอาไว้หาแสนล่ะไป
นิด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 เลยไอ้ไม่ไม่บนตัวนี้เออ
อืม ปัจจัยค่าเรียนเจ้านะสำคัญค่าเรียนเจ้าเนี่ยสำคัญ
เฮ็ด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 
นะ อ่ะ หัดหัวไว้
หัวมา หันหัวหมอนี่บ่
<laughs> หัดหัวนี่ไว้นี่เอาไปกินนะลูกเอาไปกินนะไอ้แพ้ไปเอาไปกินไป
เมียนี่
เออไปมาช่วยแพ้กินไป
บืนเอาได้ได้นี่นะ
อืม เจ้าได้หาแสนนะ
แค่กิน
เอาเลย
ว่าชื่อน่าเสื้อผ้าเด้อเจ๊กซื้อหยังก็ซื้อ เนาะเอ็มเนาะ
โน้ย
อืมให้แพ้เนี่ยแสนหนึ่งล่ะ แบ่งให้แพ้แสนหนึ่ง เออ เงินลุงดิจิเตอร์ เอา
อืมอืม เอ็ม
อืม
แล้ว
อืม
<laughs> โอ้ย ลุงมาเด็บนั่งไหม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 
โอ้ยลุง โอ้ย อ่านี่เอ็มเอ้ย ลุงดิจิเตอร์ให้น้ำพิงเนี่ยแต่ว่า
ไหนป้า
ป้าสิแบ่งให้เจ้าสองแสนนี่เอาขอบใจก็ลูกลงมือ
ขอบใจลูกขอบใจก่อนขอบใจ
โอเค
โอ
โดยขอ้บใจลุงดิจิเตอร์
ยขอบใจเด้ อจ้ะ ขอบใจได้ไหม
ขอบใจลุงดิจิเตอร์ด้วยขอบใจเด้อลุง
ขอบใจเด้อจ้ะ
ใจ
โอ้ย
โดยทางลุงนั่นให้น้ำพิงแต่ว่าป้าแบ่งให้เจ้าสองแสนเด้อ
ทิ้งแวงให้น้ำ
เออ
โดยขอบใจเด้อจ้ะ โอ้ย
<laughs> ไปใช่นั่นเอาหาแสนแล้วก็แบ่งให้เพแสนหนึ่งยังเหลือสี่แสนพอได้ซื้อ ข้าวต้มขนม
เก็บสิกันลูก
อย่ามาไปเตะกันว่ากระปุ่นเพิ่นบ่มีเงิน
เอากันได้
เตตะกร้าบังขลามแพงไงติ
จ่าย
ขอแน่จ้ะ
<laughs> ลุงเลย
ขอแน่
<laughs> ลุงก็อยากได้ว่าลุงก็
น้องเอ็ม ขอแน่หน่อยเอ็มเนาะ
อืมลุงก็อยากได้คือกันลุงว่ะเนาะ
เอาไปไปขังมาซื้อหนู
โอ้ลุงนี่ย่างตามหลังแม่ดอกลุงนี่
เอ้าอยากกำลังว่าไหน
จังหวะนั้น
<laughs> ใหญ่เลยเฉดตามหลังก็ดิ
เอ้า
โย่เจ้าสิป้าข่อยเอาลูกผู้เดียวว่าซะไปน้ำกันนั่นเนาะ
ไปน้ำกันอยู
เอาไว้เงิน
่
อืม
อุ้ย
ยันแบบว่าลงทางกันเนี่ยไปเตะมันขลามบ่นี่กะ <laughs> บ้าสันไปไปไปหาน้องพิงก่อนปลาลุงเลยเนาะ ทางใดกะทางเฮากะขอขอบคุญขอบคุณทางไอ้ายดิจิเตอร์ละลายเด้อที่ไอ้ายได้ฝากเงินมาให้ทางหลานสาวเนาะจำนวนหนึ่งล้านห้าแสนแล้วก็ให้ทางน้องพิงตาตีบหนึ่งล้านเนาะหนึ่งล้านกับพอดีแหละแบ่งให้ทางน้องเอ็มเพิ่นสองแสน โดย ก็ทางใดก็ขอขอบมกขอบใจขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้ออ้ายเด้อที่อ้ายได้สุดซอยทางครอบครัวของเฮาเนาะขอให้อ้ายอยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้เนาะสาธุโดย อ่าวันนี้ไปครับน้องพิงตาตีบแล้วกลับไปเที่ยวงานต่อ
เอ็ม
เอ็มชื่อหยังเอ็มเจ้านะ
ให้แต่ป้าถามลูกเจ้าชื่อหยังลูกเจ้าชื่อหยัง
เจ้าชื่อหยัง
หืม
นะ
หืม
ชื่อก็
ชื่อน้ำ
นะ
ชื่อน้ำบ่น้ำหยัง
บ่ให้เอาของดินเด้อ
เหมือนของดินเด้อ
ป้าป้าเอาให้นะบ่ได้บ่ได้ให้ซื้อของเล่นเนี่ย
อืม
ให้ซื้อน้ำกิน
หาชื่อน่ากินเด้อ
ชื่อน้ำแซ่บๆเด้อชื่อหมักกะพุ้นปะพี่ชายว่าหมายนะ
หัวกระสุน
มาอย่างกับปักกระสุน
แม่งกับพุ่นหัวกระสุน
แมงกะพรุนแมงกะพรุนไปกินอยู่ห้านของป้าเฮ็ดก็ได้เนาะป้าเฮ็ดเรียกตะกี้นะแต่มันกินบ่ได้แมงกะพรุนไฟอะนะ อ่า ป้าป้าเข้าไปโรงเรียนเพิ่นแล้วตอนนี้
จะเป็น
อืม
ขับสายเลย
อ๋อ โอ้สิขึ้นขึ้นได้เห็นโมเต็มรถนี่ ไอ้แพนเตรียมเราได้แพไปดังนะไอ้แพรถในเมืองนนท์ <coughs> กำลังเลิกเรียน อืมหลังรถลายจังเนาะช่วงนี้ ช่วงไผก็เลิกเรียนพอดี อืม ฮะ
เพื่อนเราหนีบอก
เป็นไผ
แม่น่ะ แม่ผู้ชายจ้ะ
โบแมน
แค่ผมแม่ แม่นั่งกิน
คนคนละคน
คือแต่ว่าหมวยกินเนื้อเฮ็ดเรียกได้กินนะ
เออตี
อ๋อไอติมยังไม่ทาน
จะหาเรื่องลูกข่อยก็ได้อะนะ อ่าเอา จอดพุ่นได้ก็ได้พอย นั่งละลงไปเอาฟินก่อนเอ๊สาวคุยุยนั่งอยู่
สาวผู้ช่วยขึ้นนั่งนั่นท่านมัน
อืม มาบาทนี่ลงไปหับน้องพิงก่อน มาเด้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 นี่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 เอ้ยจบ
เฮ้ย
ไปลูกไปขึ้น
แพ้ของน้อง
เอากระเป๋าดู
เออเอาเลยเออไปไปเอาขึ้นพูดกันด้วย
ก็ให้กระเป๋ากระเป๋ากันนะ
ฮะ เอาปลดปลดเป่าให้น้องเลยนะผม
ต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวลูก
เดี๋ยวได้แข่งเด้อแข่งเด้อซ้ายแพ้ข้างนอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเปล่าอันนั้นเนอะ
ดีใจวะลูกสบายดีป่ะลูกนะลูกหลานแม่
จะมีไปเรื่อง
เอ้ยโดย
นะ ไปเลยก็ช่องอยู่
อ่ะ
ไปขอ
โดยโดยโดย
เลย
ดีใจป่ะลูก
น้องยืนหนาวใส่เสีย
ต้องให้อ้ายลูกเงินอ้าย
เอาเงินอายลูก
อ้ายไปซื้อขนมลูก
ใช้เงินลูกกินนะใช้เงินลูกกินนะเก็บแพ้ไว้
เก็บไว้ด้วยไอ้แพ้
เอาสบายดีงามๆลูกล่ะ
เงินเอา
สวัสดีปะลุง ฝนตก
อืม
โดย
ใหญ่ครับ
ฝนตกน่ะฝนลงมิดแล้ว
มันจึงเย็น
มาเจอฟ้าเด้อ
อืมเย็นสบาย
เจ้าหูอยู่ว่าแม่เย็นกับเอ้ยชายสิมาหับไอ้แพ้นี่ลูก
หูบ่
ฮะ บัง
หู
ล้ำนบล้ำอุ้ย
มึง
ทำไม
หาเมย
ทำไม
หาเมยหาเมย
ดีใจป่ะลูก
ใจ
ดีใจ
ใจกระเดียมแม่หาแม่พี่ตี้
มีแน่
ดีใจหา
ไม่กด
ฝนตกกับไปบ่ลูก
เอาฝนตกอะไร
เอาไม่กดน้ำไหล
นี่เด้พวกแน่นี่นี่ข้างหน้า
โอ้ my god ตัว
เอาไม่กดพอตกแล้ว
my god
ไม่กดตกเลย
ไม่กด
อีหล่าเฮียนยังดุบ่นี่แม่เห็นยังได้ บ่เฮียนยังบอกปลาดุงดู คุณยุ้ยสอนยังบ่นี่คุณยุ้ยบ่น่ะนั่งน่ะกินนี่บ่ได้ชวนคุณยุ้ยบ่ดุ
ขอเปิดเลย
ขอมาจากแล้ว
ข่อยบ่จักแล้ว
ขอขอ ขอไข่ขอกล้วยมะม่วง
เออ เนาะของไทยของกล้วยแล้วบ่
กอไก่
ขอไก่ขอไข่ขอกล้วยมะม่วงตะเกาะตะเดือตะจาดูนุ่น
บ่บ่ดีบ่ดี
บ่
ดีข่อยสิพากินลูกเบิดนี่
บัวปลาบัวเปิดพอฝนพอฟูพอไง พอไฟอยู่เยอะเยอะจะดักข้างเลย เฮ้ย เออเฮ้ย
บ่ดี
เก่งหลาย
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 น้ำไหล
อันหนึ่งวันให้แม่เย็นพักไหมพี่กี้
หนึ่งวันเหรอ
หนึ่งใบสองชุดสามสี่สี่หกห้าห้าหกสิบเก้าสิบเอ็ดสิบเอ็ดเก้าnineสี่สิบ
เก่งหลาย
พี่แดง
เก่งเก่งเก่ง
เก่งเก่งเก่งไม่พิงเก่งหลาย
เห็นว่าแม่แม่บ่ได้ตัวแม่บ่ลูกล่ะ แม่แม่บ่ดีบ่ลูก
นุ่มแม่
นุ่มบ่
โอ้ย
มาเข้าไปย่าเนาะหลานโนเนาะ
พวกเขาได้เอาไปพี่ลูกไป
น่ะเพิ่นปิดแล้วนั่น
ไปปิดแล้วลูก
พี่เจ้า
คำได้
เอาไปเอาไปพูดเลย
เป็น
เลย ป้าสั้นโอเคป้าลุงเลยเนาะสำหรับคลิปนี้ทางเฮากะจะได้ขอตัวไปก่อนผลกลงมิดแล้วบัดนี้
ไม่ชื่อ
โอ้ย อ่ะสบายดีป้าลุงนะลูกสบายดีป้าลุงโดยอ่าเนาะไปเด้อ สบายดี